สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน สาวิตรีโกมล ตำแหน่งนักพัฒนาการเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดสมุทรปราการ ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของศูนย์เด็กเล็ก ประจำสัปดาห์แรกเดือนมิถุนายน มาพบกับข่าวแรกกันเลยค่ะ การประชุมบุคลากรและเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดการประชุมบุคลากรเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย โดยกำหนดการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน ดำเนินการประชุมโดยนางเรืองรองสังวิบุตร และนางสาวิตรีโกมล นักพัฒนาการเด็กเล็ก การประชุมได้แบ่งออกเป็น2รอบเพื่อการเว้นระยะห่างระหว่างกัน จากนั้นบุคลากรและเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันจัดเตรียมนมขนมเพื่อแจกให้กับเด็กปฐมวัยในช่วงที่มีการเลื่อนการเปิดทำการเลี้ยงดู ข่าวต่อมา กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2564 เมื่อวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 9:30 น.นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางสาวประนอมอยู่เจริญ ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2564 เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วยนักพัฒนาการเด็กเล็กและตัวแทนเจ้าหน้าที่ และข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังคงแพร่ระบาด ทำให้ศูนย์เด็กเล็กต้องเลื่อนการเปิดทำการเลี้ยงดู จากวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นวันที่ 14 มิถุนายน 2564 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้จัดสรรอาหารเสริมนมและขนมให้สำหรับเด็กปฐมวัย และศูนย์เด็กเล็กได้จัดทำใบงานแบบเรียนให้กับเด็กเพื่อฝึกทำที่บ้านในช่วงที่เลื่อนเปิดทำการเลี้ยงดู เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม โดยกำหนดให้ผู้ปกครองเดินทางมารับนมขนมใบงาน ในวันและเวลาราชการดังนี้ ระดับเตรียมปฐมวัยและระดับปฐมวัยปีที่ 1 รับในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ระดับปฐมวัยปีที่ 2 และระดับปฐมวัยปีที่ 3 รับในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ทั้งหมดคือข่าวสารและกิจกรรมต่างๆจากศูนย์เด็กเล็ก ประจำสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมข่าวสารต่างๆ ของศูนย์เด็กเล็กได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธร จังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันสาวิตรีโกมล ขอจบการรายงานข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน